สวัสดีทุกคนด้วยนะครับก่อนนี้นะครับเรากลับไปเกม Minecraft ไปแล้วนะครับแล้ววันนี้นะครับเรากลับมาเปิด Lucky Block เช่นเคย เปิดไปเลยเนี่ย Lucky Block เนี่ย แล้ววันนี้นะครับเราก็กลับอยู่กับพี่บอยแค่คุยเช่นเคยนะครับแล้ววันนี้นะครับก็เปิด Lucky Block ที่มีชื่อว่า Lucky Block หนึ่งศูนย์สองกันนั่นเอง ก็ห่างหายไปนานแล้วสำหรับ Lucky Block นี้นะครับโอเคก็จริงๆอ่ะคือตอนแรกผมจะเล่นเนื้อเรื่องไว้แต่ว่าคือไม่ทันแล้วเออเวลาไม่ทันแล้วเออทุกคนก็เลยแบบ
ไม่ทันไม่ทันอะไรไม่ทันอะไร
ก็คือ
เราอัดกันตอนบ่ายหนึ่ง
อ่านบ่ายหนึ่งอะไรตอนนี้สี่โมงสามสี่ไม่ได้ไม่รู้จะลงตอนไหนเนี่ยโอเคก็เดี๋ยวผมจะเล่าเนื้อเรื่องย่อๆให้ฟังแล้วกันนะก็คือตอนแรกอ่ะผมจะทำในเรื่องแบบว่าเราอ่ะเดินอยู่ในทะเลทรายใช่ไหมแบบเดินเงี้ยแล้วก็แบบเดินชนกระบองเพชรโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแล้วแบบบอยแบบไม่ไหวแล้วบอยเห็นกระบองเพชรแบบมันทำร้ายเราใช่ไหมบอยก็แบบทุบกระบองเพชร
ยังไงเมื่อกี้มึงโดนมือโดนมึงโดนกระบองเพชรไปดิ มึงจะเอาวะ
เอออย่างเงี้ยเอออย่างเงี้ยแล้วบอยก็ทุบให้มันแตกไปบอยบอยทุบมันทุบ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  ทุบให้มันแตกดิ
มันไม่ตายวะ
ทุบค้าง
ตุ๊บตับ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 เอาไม่ใช่
อะไรของมันวะ
เสียงเวลาแตกตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ
พอหลังจากที่เราทุบเสร็จใช่ไหมเราก็กลับบ้านเว้ยพอเรากลับบ้านเสร็จปุ๊บไอ้กระบองเพชรข้างๆเนี่ยมันเป็นเพื่อนกันเว้ยเนี่ยมันเป็นเพื่อนกันและไอ้กระบองเพชรต้นเนี่ยมันก็โกรธบอยว่าที่บอยไปทำร้ายเพื่อนมันอ่ะมันก็เลยจะมาล้างแค้นแล้วเว้ยซึ่งแน่นอนว่ามันแปลงร่างเสร็จแล้วเนี่ยมันแปลงร่างกันนะ ก็เนื้อเรื่องที่ผมจะเล่นก็ประมาณนี้นะก็เล่าให้ฟังเฉยๆแหละบอกเลยว่าเนื้อเรื่องเนี่ยโคตรสุดยอดนะครับเป็นไงกระบองเพชรเรา
อ่านว่าอะไร
แคคตัส
ผิด
ล่าอ่านว่าอะไร
แคคตัส
กูว่ามึงกูว่ากูหนักแล้วกูหนักกว่ากู ใช่แล้วครับวันนี้นะครับเราก็มาสู้กับกระบองเพชรกันนั่นเองโอเคหวังว่าเราจะไม่เคยสู้กันนะมาเดี๋ยวเรามาแลกกันเปิดดีกว่านะครับปึ๊บวางแล้วมาโอเคบอยพร้อมยังโอเคพอแล้วก็เริ่มได้แล้วเปิดได้นะครับเปิดเลยมาปึ๊บงูโอ้ยเราได้ดาบอะไรมาเนี่ยนาจาเหรอไม่ไหวแล้วมึงกวนตีกูเหรอมึงกวนตีกูเหรอเอาดาบนาจาไปเด็กโอเคดาบนาจา damage โอ้ย เออ monster อย่างเยอะเลยทำไมทิ้งภาระแบบนี้เนี่ยบอยดาบดาบนาจาดูดิ
เท่าไหร่
ร้อยสามอือโหดอะดีกลัวดีไอ้แข่งตะกากแคตตัส
ก็เท่านั้นก็เท่านั้นนะงั้นงั้น
เออทำไมอ่ะต่อไปอุ้ยได้ดาบอะไรอ่ะแบ็กโอพีซอฟโอ้โห damage เยอะกว่าเดิมอีก damage เก้าร้อย <laughs> อะไรฮะอะไรฮะจะหนีไปไหนกระบองเพชรอืออุ้ยอันนี้ที่บอยได้ตอนแรกนี่ว่ะ โอเคเนี่ยเราลองปาสองขวดดูดิ
อย่ายุ่งกู
อุ้ย
อย่ายุ่งกู
คลาสสิกลักกี้ซอฟจะหนีไปไหนเดี๋ยวอ้อ
ที
บอยไอ้ขวดยาเนี่ยมันปามันระเบิดใหญ่มากเลยอะไรนะ
กางเกงกู
เอาเปิดได้เหรอ
เออ
ไม่รู้ว่าก็แค่อยู่รู้ว่าปลาขวดต่อไปมันเป็นระเบิดใหญ่ขนาดนี้
ไม่เป็นไรครับคลิปนี้ผมก็ยอมแพ้ทีแล้วกัน
โอเคครับเฮ้ยทุกคนผมจำชุดก่อนเนี่ยชุดก่อนนี้มันมันมันโหดมากเลยเว้ยแต่มันแตกได้เออนี่ไงจากการที่แบบเล่น Lucky Block มาเยอะแล้วนะครับเฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ใช่เว้ยว่าจะจำผิดเกาะนี่ฮาเลยนะเว้ย
ไม่ผิดวู้ หมวกอะไรวะเนี่ยโอ้โหใส่แล้วหัวใจเหรอ ใช่วะไม่ใช่นั่นของบอย
หมดละ
หมดเร็วเนาะ <laughs> เอาลอยไปไหนอ่ะ
มาละไม่ยุ่งกับมึงละ
โห อันนี้แอปเปิลอะไรอ่ะ
ไปห่างจากมึงด้วย
แอปเปิล invisible แอปเปิลหายตัวโอ้ยหุย
ตายซะ
damage เท่าไหร่อ่ะ
หก
หรอ
ใช่ก็กูดาบเหล็กตีมึงอ่ะ
จริงอ่ะ หุย
เออ
เชื่อดิไหมเนี่ยทำไมมันแรงจังเลยอ่ะ
ก็กูยังไม่มีดาบเลยกูมีแค่ดาบเหล็กเอาเนี่ย
หุยโคตรโหดอ่ะ
ท่าเนี้ย ท่าเนี้ยไม่ใช่ถ้าถ้ามันบวกสติงด้วย
ไหนอันนี้คือยาอะไรอ่ะเอ่อยาฮิวเหรอยี่สิบห้าวิเหรอไม่รู้เหมือนกันนะครับโอ๊ยอะไรเนี่ยมาตัดไม้ตัว craft มีก็ไม่พิมพ์เสกเนาะแค่ crafting table พิมพ์ไม่เป็นเหรอ อันนี้อะไรอ่ะ
ตอนผมพอ พอผม game mode หนึ่งเด็กก็บอกพี่บอยโกพี่บอยเจกของ
<laughs> ครับใช่แล้ว
คือน้องพี่จะเอาโตคาไปสู้กับมันเหรอ
อันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือหัวอ๋อคือจอบ อ๋อ นี่ไงแต่เป็นลูกโป่งถือแล้วมีหัวใจนะครับแล้วก็แค่หัวใจแค่นั้น ไม่มี damage อะไรวะเนี่ย <laughs> ลูกโป่งแต่ว่าสามารถพรวดดินได้หุยอันนี้จำได้นี่ที่สุดของ โอ พี ปึ๊บอุ้ยรองเท้าม่วงปึ๊บอือหือ อะไรให้ creeper ต่อให้เลยปามาดิยาน่ะไม่กลัวระเบิดอ่ะเออโอ้ยโอ้ยเอ้ย lucky block เราอ่ะ เฮ้ยนาย lucky block เรา
อุ้ยก่อแตกเลย
<laughs> ตีบอยแล้วมันมัน drop lucky block ด้วยนะ อุ้ยเสียงโชคกล่องลบเปล่าวะเมื่อกี้
ก่อแตกเลย
นานไงกูว่าแล้วกล่องลบ ปึ๊บปึ๊บ
ทำไมมึงไม่ทำไมมึงทำไมมึงไม่ตายวะ
ไม่รู้เอ้ยจะตายโอ้โหเกาะเกือบแตกไอ้บอยเกาะตีเกาะเกือบแตกอ่ะเนี่ยรองเท้าพอรองเท้านี้เราทำอะไรไม่ตาย
หรือว่า damage หรือว่าดาหรือว่า damage damage กูเท่าไหร่
เท่าไหร่
เจ็ดพันสี่
ใช่หรอ ไม่เชื่อ
อืม
โกหก
ไม่เชื่ออะไรมึงเจ็ดพันสี่
ไม่ไม่เชื่อ
อีกสักทีดิ
ไอ้ อันนี้หมวก unlucky ใส่แล้วโอ้โห หมวกโคตรกากเลยอ่ะถือว่าใส่ประดับแล้วกัน
นึกกูได้กูได้นี่มาสิบกล่อง
ใช่หรอเฮ้ยได้สิบกล่องจริงว่ะเชื่อแย่แล้วทุกคนเฮ้ยได้ขวดยานี่แม็กละผมขอทองแล้วกันนะทองเราต้องบวกละเดี๋ยวแพ้
อุ้ย
มาหกสิบบวก โอ้โหดาบนาจา
เฮ้ยหก สิบบวกมึงมึงชอบคนแก่ขนาดนั้นเลยเหรอ
ฮะ
หกสิบบวกเลยนะ
อะไรไม่ใช่คนแก่บอกว่ากล่องบวกอะไรฮะอะไรฮะ
อะไร
ฮะอะไรอ้าย
อะไรอะไรอะไรคุณทำอะไรคุณตีผมหมอ
อันนี้ อันนี้ดาบพันล้าน damage กว่าเลยนะเฮ้ยไม่ตาย
อย่างนั้นวะ
โห โคตรโหดเลยอ่ะ อันนี้ยาอะไรอ่ะจำไม่ได้อ่ะ อยากจำได้ต้องลองปลาโอ้ย
พี่ขอ
เฮ้ยไอ้บอลมันเกิดใหม่ได้
ไม่ตายด้วย
เฮ้ยแต่ว่ายานี้ปลาปุ๊บตายปั๊บเลยอ่ะโอเคได้อยู่ ฮะ อะไรกันล่ะ อันนี้เป็นยาจำบูท
ชุดนี้ที่นายบอกเราโอพีใช่ปะล่ะ
ใช่ถ้าใส่ครบเซตแล้วมันจะแบบมันจะไม่ตายแต่ว่ากรอบมันจะแตกได้ไง นั่นแหละ
มาชุดอื่นมันก็แตกได้
ใช่แต่ว่าก่อนนั้นดีสุดนะจำไม่ผิดมั้งโอ๊ยเอายาหายโอ๊ยมึงเอาไดนาไมต์มาปากูเดี๋ยวเหอะบอกเลยถ้ากูได้เพชรเมื่อไหร่นะกูจะไม่ยอมปล่อยเพชรหายไปแม้แต่เม็ดเดียวกูจะมาบวกทุกกล่องทุกเม็ดเลย อันนี้ยากละ
ขอเน้นๆทีอ่ะโดนเน้นๆที่หน้าว่ะ
เฮ้ย โอ้โหยาจำบูทโดดสูงเพื่ออะไรเนี่ย แล้วก็ตกไปตายใช่ไหมเนี่ย อ่ะใส่รองเท้ากันตายก่อนอันนี้คืออะไรอ่ะ number สองวิกินได้หุย กินแล้ว <laughs> ไม่มีอะไรเลย
ในเวอร์ชันปกติมันก็มีไม่ใช่หรอนั้นอ่ะ
ใช่แต่ว่ามันกินไม่ได้ไงในเวอร์ชั่นปกติอ่ะแต่นี่มันกินได้แล้วกินแล้วมันไม่เพิ่มอะไรด้วยนะเลิกตีก่อนสักแป๊บหนึ่งอุ้ยมันมีดาบเหมือนเราเลยอ่ะ
อุ้ย อุ้ย อุ้ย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 
<laughs> มันคือดาบเห็ดเหรอหรือว่าดาบแร่เหมือนเห็ดไหมคือเห็ด
อุ้ยอุ้ย มันเดินมันดาบแร่โว้ย
เหมือนเห็ด
บ้านสิ
มันเหมือนเห็ดอะดูดิ
เห็ดมัน
ไม่รู้อะ
เออเห็ดก็ได้
เออ
ตามใจมึง
อันนี้ชุดเกราะ
ในเห็ดมันต้องเป็นอย่างนี้
โอ้โหใส่แล้วดำ ปึ๊บ เกราะเขียว
อุ้ย
ใส่แล้วเกราะทองเกราะแดงได้อยู่นะครับ กล่อง โอ พี อยู่ไหนอันนี้ดาบอุ้ยอุ้ยบอย อันนี้ดาบ damage infinity เลยเนี่ยดูดิเนี่ย
ไหน
ดาบเนี้ย infinity damage infinity แรงมาก
ขอที่หน้าดิ
ไม่ อันนี้แอปเปิลล่องหนอีกแล้ว ห้าสิบกล่องนะบอยเหลือกี่กล่องเนี่ย
อยากได้บ้างอ่ะขอขอขอบ้างดีเหลือสี่เจ็ด
เหลือสี่เจ็ดเราเหลือห้าสิบอย่างน้อยเราก็ต่างสามกล่องวะ โอ้โหเป็นสามกล่องที่โคตรเกลือปึ๊บ อันนี้หมวกม่วง Ultimate Blue Helmet
ตอนนี้ผมเหลือสี่สี่แล้วคุณเหลือเท่าไหร่คุณตามผมทันนะเปล่า
เหลือสี่สิบห้าเว้ยอันนี้ยาหูได้อยู่
คุณเหลือตั้งสองกล่องดูเฮ้ยหนึ่ง
หุย
สองหมด
แอปเปิลแกะโอ้ บอยได้แอปเปิลปะเนี่ยหรือไม่ได้เลย
ไม่ได้เลย
หรอ ก็มีดีแค่ชุดก่อนด
เออ ไม่มีอะไรดีๆเลย
ี เฮ้ยได้เหล็กมาผมบอกเลยทุกแร่ทุกอันจะต้องไม่สูญเปล่าเราจะต้องเอามาบวกทุกอัน ปึ๊บหุ้ยนี่ไงได้มาแล้วหุ้ยจะได้แปดกล่องว่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ <laughs> ได้แล้วโอ้โหได้แร่มาด้วยปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห
โอ้ชิต
โอ้โห <laughs> ดูดิดูดิอู้เลขกรีนอุ้ยชุดเกราะกรีนนี่ครับครับครับโอ้โหของเต็มอ่ะบอยคือแบบของเยอะเกินอ่ะ <laughs> เฮ้ย อีเดี๋ยวโดนเลยนะเราเนี่ยอันนี้เบียร์มีเบียร์ด้วยถ้าเบียร์กิน
ทำไมวะ ทำไมทำไมทำไมช่วงนี้ผมรู้สึกว่าดวงไม่ค่อยเข้าข้างผมวะ
แหมเดี๋ยวสิเราก็ได้เหมือนกันนี่แหมเรายังไม่รู้เลย ว่าใครจะแพ้ใครจะชนะ
ไม่ไม่
มาสามสิบแปดกล่องโอ้แค่นี้ก็แบบโอ้โหแล้วอะ เดี๋ยวเราก็รู้ได้มาอีกแล้ว
ใกล้หมดแล้ว
ได้มาอีกแล้วสี่กล่องไหนได้อะไรได้ของซ้ำป่ะไม่เอาดีกว่าเอ๊ะเราไม่มีกล่องนี่ป่ะเออเอามาแค่นี้เดียว
ใกล้หมดแล้วนะ
เออรู้แล้วสี่
ใกล้หมดแล้วนะ
เอ อ อันนี้ดาบเอ่อ
ใกล้หมดแล้วนะ
damage ห้าร้อย อันนี้รองเท้าไม่เอา นี่ก็ไม่เอานี่ก็ไม่เอาโอ้ยของเกลือ กี่กล่องวะเนี่ย มารีบเปิดแล้วเหมือนกัน
เหลืออีก ยี่สิบหกครับผม
ปึ๊บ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 โอ๊ยโอ้ยโอ้ยดาบดาบดาบเมื่อกี้ดาบลงไปไหนแล้วนี่ไงเดี๋ยวมีคนมาเก็บนะครับไม่เอาดาบ
อุ้ย
infinity เราให้ไม่ได้มาวางลงดีกว่า ปึ๊บปึ๊บอ้าวอ้าว ฟ้าผ่าก่อหายเปิดได้ก่อนแล้วฟ้าผ่า
อะไร
อันนี้หมวกเขียว
สมหน้า
อ่ะเอามาก็ได้จริงๆแล้วก็มีแร่เขียวละ
ใกล้หมดแล้วนะครับใกล้หมดแล้วนะครับ
เออนะวางรัวๆเนี่ย เอ่ออันนี้เป็นอะไรอ่ะ
เฮ้ยคุณ คุณโยนคุณโยนเกมเหรอวะ
โยนเกมอะไรล่ะ อันนี้เป็น candy กินได้ โอ้ได้อยู่นะ buff ดีอยู่เลย อันนี้เป็นดาบ
เอ้ยมึงเชื่อไหมว่ากูยังไม่ได้บัฟอะไรเลย
หรอ
เออ
จริงอ่ะอันนี้คือไม่ได้พวกของกินเลยเหรอ
ได้ได้บาทเนี่ยไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่ากูว่าไม่น่าใช่ด้วย
ได้แค่ ไหนใช่ใช่
กูว่ามันคือระเบิดด้วย
เออน่าจะระเบิดลองกดปลาดิ
ไม่เอาเสียได้
<laughs> มีเสียดายนะหุ้ยได้ lucky potion มาอีกแล้วเอาไม่ใช่ไม่ใช่ lucky potion ลืมไปมันเป็นยาธรรมดา มา
มาพูดเร็วทำไมวะพี่ทำไมพี่ต้องพูดเร็วด้วยก็ได้
<laughs> เอาทำไมพูดเร็วแล้วทำไมอ่ะอ่าช่วยเปิดผมหมดแล้วนะครับพี่เปิดช้าเลย
หมดแล้ว
โอเคหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็ไปจัดของแล้วก็สู้บอสดีกว่าเอาละครับตอนนี้เข้าใจของเสร็จแล้วผมจะสู้กับบอสแล้วนะครับก่อนที่จะสู้กันทุกคนอย่าลืมโอ๊ยจะตายจะโอ๊ยจะตายแล้วมาหาบอส โอเคครับก็ตอนนี้นะครับแล้วก็เปิด lucky block เสร็จแล้วผมจะสู้กับบอสกันแล้วนะครับก่อนที่จะสู้กันนะคนอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ลองส่งให้ผมไปเจอคลิปหน้านะครับบ๊ายบายไม่ใช่ส่วนช่องบอยก็จะช่องเหมือนเดิมเนาะโอเคมาเลยแล้วก็มาเริ่มกิน buff กันเลยดีกว่าคือทุกคนผมเองจะบอกเว้ยบอยมันบอกว่ามันอะ
เซิร์ฟเวอร์ close ไปแล้ว ใช่ผมไม่ได้บอกว่าเซิร์ฟเวอร์มึง close ไปแล้ว
โอเคครับก็กลับกันอีกรอบนึงนะครับเมื่อกี้อยู่เกมแล้ว crash ไปอ่ะบอยอ่ะชอบแบบทำให้เกม crash เอาโหจบแล้วโอเคทุกคนก็ผมอยากที่ผมจะพูดก็คือไอ้บอยอ่ะไม่ได้มีของกินจริงๆไม่คนนึกว่าไอ้บอยพูดกวนตีนบอยมีแค่ candy ใช่ไหมเออ
แต่ผมมีอยู่แค่สองอย่าง ใครเรียกอ่ะอันนี้แค่น้ำมือ
ไอ้นั่นมันกินไม่ได้เหรอที่เป็นเหมือนระเบิดเนี่ยไม่ได้เหรอ
ไม่กล้าไม่กล้ากินวะ
อ๋อโอเคอ่ะ
เราเราเราแช่มึงเลยวะ
อ่ะงั้นรอกูกินแป๊บนึง
เออมัน
นี่ผมบอกเลยพอดีแบบของกินผมเยอะนิดนึงว่ะโอเคแล้วก็ใส่ชุดเกราะต่อโอเคมาพร้อมแล้วพร้อมยัง จะพอแล้วก็ไปเลยไหนแคนตัสไหนโอ้โหทำไมแคนตัสไม่โหดเลยอ่ะโอ้โหแคนตัสผมก็จะปรับให้เหมือนแบบประมาณว่าฮะไม่ได้ปรับ
มึงอย่านะอย่าอย่าอย่าปะอย่าปาแบบตัด อย่าปาแบบตัดที่แล้วนะ
ไม่ได้ปรับเหมือนเมื่อวานก็คือแคนตัสก็คือเหมือนแบบว่าถ้าเขาอยู่ใกล้เราใช่ไหมเราก็จะเจ็บเว้ยโอ้โหจบแล้ว วันนี้ทำไมแคนตัสกาดจังเลยเนี่ยต้องเอาหลายๆตัวล่ะแน่โอเคจัดไปมาช่วยแล้วกูมองไม่เห็นเลยเนี่ย
อุ้ย
โอ้โห ก็แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าแคนตัสไงคือก็เอาเราไม่ลงอ่ะดูดิเนี่ยดูดิ
เออของของเราโอพีกว่าถ้าเขาใส่ชุดก่อนได้เขาโหด่กว่าเราอยู่แล้ว
ใช มายังเหลืออีกสามตัวโอ้โห <laughs> ตัวใหญ่ซะเปล่าเหมือนจะโหดแต่ก็กาก
ง่ายวะ
โอเคเรียบร้อยถือว่าแคนตัสก็ชนะแล้วกัน
เก่าเหรอมึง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 เก่าเหรอ
มาต่อไปเป็นศึกของเราบอยพร้อมยัง
มาดิ
มาถ้าบอยพร้อมแล้วก็เริ่มได้เลยครับมาศึกของเรามาเริ่มแล้วมาต้องเอายานี้ไปกินเฮ้ยอ้าวอะไรอ่ะเฮ้ยอะไรอ่ะผู้มีสีแดงด้วยเฮ้ยคืออะไรไม่รู้ไม่รู้
อ้าว อะไรวะ อะไรอะ
ไม่รู้โอ้ยแหลกแหลกโอ้ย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 
โอ้ จะปาอะไรทำไมวะเนี่ย
Lucky Land คืออะไรวะโอ๊ยโอ๊ยมันมีแก๊สยิงโอ๊ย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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้วยาอ้าวกูมาหาตัวเองเหรอ
เอา
ใช่เหรอ โอเคทุกคนก็กลับมากันอีกรอบนึงนะครับก็เกมหลุดอีกแล้วว่ะเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเมื่อกี้ผมปายาโดนตัวเองอ่ะมันเป็นท่าไม้ตายผมแล้วคือแบบผมมองไม่เห็นอะไรเลยทุกคนรู้ไหมว่าคือคลิปมันมีคลิปหนึ่งอ่ะที่ผมปาโดนตัวเองใช่ไหมแล้วผมก็ตายแล้วพอคลิปต่อมาบอยก็ตายแล้วพอคลิปต่อผมก็ตายแล้วคลิปต่อไปล่ะ
รู้สึกรู้สึกลางว่าดีเลยอะรู้สึกว่าตัวเองจะตายเลย
มันก็ไม่แน่หรอกว่ะโอเคไงบอยลองตีดูดิอ่ะตีมาตีมา นั่นไงถ้าบอยสู้เราเอ้ยถ้าบอยตีเราคือไงเราก็ไม่ตายเพราะว่าโกรธเราแบบมันโหดไงแต่ว่าโกรธเราสามารถแตกได้นะครับก็เมื่อกี้ถ้าปาโดนบอยนะคิดว่าบอยก็จะตายเหมือนกันแหละอืมไม่แน่นะเออ
จะเกาะโดนนะแต่มันแต่กูด้วยความที่เกาะกูมันสะท้อนกลับอะ
เกิด เกิดใหม่ใช่ไหมหรือเปล่าสะท้อนกลับเกี่ยวอะไรเนี่ยเนี่ยยาเนี่ยขอลองหน่อยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
รู้ว่า เออ
โอ้ยนั่นไง
เออกูกูเกิด
โอเคกูเข้าใจแล้ว
กูเกิดใหม่
<laughs> โอ้บอยรับเกิดใหม่นี่เองโอเคครับก็ไม่เป็นไรก็สำหรับคลิปนี้เราก็สู้กับแคนตัสเอ้ยแคทตัสชนะไปนะครับส่วนบอยก็แพ้ไปนะครับส่วนบอยก็สู้ผมก็สู้กับบอยแพ้ไปเออ
เออ ฮะ สำหรับคลิปนี้ใครที่ชอบเรื่องกดแล้วก็ติดตามช่องหัวใจในคลิปช่องเหมือนเดิมมาเจอคลิปหน้าครับบ๊ายบาย